เอานิดนึงละกันครับ
นิดนึงนิดนึงมันต้องเป็นจังหวะยังไงคะปกติ
มันเป็นจังหวะขึ้นมือครับแต่ว่าลืมจำได้นิดหน่อย
งั้นไม่เป็นไรให้นุนิวโชว์ได้เลย
ถือไมค์ไปด้วยนะครับ
หรือให้พี่ถือไมค์ให้ไหมคะโอเคค่ะทุกคนปรบมือให้หน่อยค่ะ
ไม่เคยเต้นให้ทุกคนดูเลยอ่ะ
ไม่ต้องเขินทุกคน ทุกคนไม่ไม่ทุกคนหลับตาได้ไหมคะแล้วถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> นุนิวจะได้ไม่อาย
มันจะเป็นมันจะเป็น
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ให้สัญญาณพี่ให้สัญญาณ
ขึ้นมือพร้อมครับ
โอเคค่ะ ได้ไหมได้ไหม
บอกขึ้นมือพร้อมให้ได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะอุ้ยโอเคค่ะทุกคน ขึ้นมือขึ้นมือพร้อม
ขึ้นมือพร้อมเอ้ยมันต้องขึ้นมือพร้อมอย่างนี้ครับขึ้นมือพร้อม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น แล้วก็ลืมแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรแค่นี้โอเคไหมทุกคน
แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะ